แหมสวัสดีครับผมมาเก็บผักกูดมื้อนี้ เก็บผักกูดเก็บอยู่ในป่า ป่าปามป่ายาง เป็นป่าปามป่าอยู่ภาคใต้ เก็บไปกินบ้านเฮาครับผมเดี๋ยวว่าสิกลับ บ่ได้กลับหรอกไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพต่อ ฮะ หกหกภาคใต้ต้องใส่บูทด้วยครับ ว่างูงูมันหลาย น้ำแห้งเตะ โอ้ยให้เขามาเหลือตัน เดี๋ยว ผักกูด หนองปลา นี่ปลาอยู่แล้วนี่ปลาดุกมันจะเป็นปลาดุกปลาดุกปลาขี้เดือดแล้วมั้ง <coughs> น้ำกำลังแห้งก็เสียดายผมบ่ได้อยู่แล้ว เป็น เฮ็ดงานต่ออยู่กรุงเทพแล้ว งานอยู่นี่เบิดแล้วมันมาตัดไม้ ตัดไม้ยางพารา เย้กูเห็นว่า หน่อยงามๆเลยเก็บไปกินกรุงเทพครับ เก็บผักกูด เอาไปผัดน้ำมันหอย โอ้น้ำขุ่นเลยไปปลาตัวนี้ปลาข้อติ
คุณน่ะคุณน่ะคุณหลังมัน
โอ้ คุณน่ะปลาน้ำขุ่นเลย ปลา น้ำไม่หน่อยนะนี่ นี่ปลาไหล น้ำมันสิแห้งแล้วนะ มันก็แห้ง ปลาเป็นน้ำเห็นน้ำขุ่นเรื่อยๆเลยเมื่อกี้นี่คุณน่ะ นั่นๆๆเห็นว่านั่นน่ะ น้ำขึ้นนั่นเป็นปลาดุกมั้ง ไม่ได้อยู่เอาดอกสิไปแล้ว เอาไอ้เก้งเอาไว้ด้วย เนี่ยผักกูดเห็นไหมดิ กินดิบก็ได้ แต่คนมักกินดิบไปยำกบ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 นั่นแหละ ปลาผักกูด เนี่ยเนาะ งามๆให้พุ่นนะ เฮ้ยยำกบๆว่าแทงไอ้ผัดน้ำมันหอยแห้งจัง ผัดน้ำมันหอย ลวกกินเองสินะกินสดก็ได้อืมแล้วแต่คนมัก มาก็มีแต่ไปเจ้าส่วนมากก็ไปผัดน้ำมันหอยแล้วมั้ง อีสานเขาก็ ลวกกินละอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม สองหยอด อืมหยอดงามๆเลย กินล้ำเลยทุกนี่ ยำกินล้ำอย่างเดียว อืมยำกินล้ำกบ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 เลย แซ่บกว่าขนมอยู่ดอกเอ้า
กินกับข้าวก็ได้แกล้มเหล้าก็ดี
<laughs> อืมต้นหนึ่ง ต่ำๆ อ่อนดีดี เออมันเป็นท่อนน้องไงหรอมั้ง เออ เออ โอ้อ่อนๆเลยพุ่นนะ บอลมีอยู่เอ้เดี๋ยว อ๋อเป็นคลองน้ำน้อยตัวนี้ แต่ว่าปลาที่ไปอยู่หนองหนองใหญ่พุ่นหรอมั้งเออ เออ คลองน้ำปลาที่ไปอยู่หนองนั่นแหละนี่ปลาม อ๋อไปแล้ว
อืม นี่แห้ง
โอ้ยมันแห้งแล้ว
มัน บอกฟัง
มองนี่มันก็โอ้ยน้องนี่บ่มีปลา
นี่นี่มาใส่ได้แล้ว
มีอยู่แต่ว่ามันสิน้อยนะ นี่มันน้ำไปสู่อยู่หันบ่ เดี๋ยวมันก็แห้งแล้ว
โค้ง แล้วเราไปพุ่มบอลน่ะแล้วก็เป็นวักไหม
เออซุมตัดปาล์มเขาเบิ่งไว้แล้วนี่
ลายบ่ลายอยู่ด้วย ฟัง
เดี๋ยวเขาย่างให้พุ่น
นั่งกับเป็นสี่ลงมา
เออมันปลาผักกูด เอาไปกินกรุงเทพ ปาล์มล้น ปาล์มล้นแพงแพงไอ้ปาล์มล้น แพงกว่าปาล์มมันเป็นหัวนะ <laughs> ปาล์มล้นแพง ย่างขามมีแล้วเนี่ย นี่ไปไกลพวดไม่ต้องไปดอก
อันนี้ของครับ
มันเป็นคลองจ้ะ
เนี่ยมันต้องต้องจริงครับ
นี่ขามมานี่รถนี่
ว่าอยู่ในบวกข้างไหนไม่แห้งบ่
จะไปเบิ่งไปจากย่างไปเบิ่งสัน
ไปไปพี่ขึ้นเลย เนี่ยมีป่าอยู่ด้วยเดี๋ยวมันห้อยตีเสีย
เออ
คนบ่มาทำหรอก
มันขึ้นไปหนองเทิงแล้ว น้ำมันแห้ง โอ้ ผักกูด
ใช่มัน ไม่ได้หรอกเนี่ยมันต้องฟ้องเก็บไป นี่ขึ้น ต้องฟ้องไป อืมไป
รอบดิ
อืมเราไปที่
โอ้ เออรอบพีซีมั้งพีซีเราใส่ไป
ไม่ใช่อะไรกุ้ง
น้ำนี้สิไหลลงไปทะเลพุ่นนี่
กุ้งไม่โดน
น้ำน้ำนี่มันนี้มันเป็นกุ้งวางกุ้งนะนี่ กุ้งกุ้งแม่น้ำ นี่น้ำมันเค็มอยู่แล้วนี่ มันเป็นน้ำกอยเค็มอยู่แห่งบ่เค็มคักนะ ไปต่อเก็บผักกูดต่อ ก้อนขี้ยาง เต็มโจกต้นยางใหญ่ <coughs> ประมาณสามสิบปีมั้งยางซุ่มนี่
นี่ก็ว่ากันลมมันจะเป็นที่เดียวง่ายจะเป็นไง
เออ เออ
ว่ากันลมนี่แกงของมันอยู่แล้ว
เนี่ยผมมาภาคใต้ผมมาตัดยางนี่แหละผมไม่ได้มาเฮ็ดหยังแต่ผมมาตัดต้นตัดตัดต้นไม้นี่แหละ มัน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 กรีดยางเนี่ยตัดต้นไม้ <laughs> ตัดต้นยางอันนี้งานเบิดแล้วพุ่นละปีหน้าเขาสิมาใหม่ เลยสิมาเก็บผักไปกินกรุงเทพไป ต่องานอยู่กรุงเทพไปเฮ็ดงานนั่นเฮ็ดงานเหล็กอยู่กรุงเทพอีก อ่ะเก็บผักต่อ นี่ใบมัน เก็บไปสิกินได้บ่บุแกงหนาให้บ่ ต้นยางพารา ก่อนขี้ยาง ฟูน ซื้อฝุ่นปะว่าเอาดอกนะกลายไปแล้ว
ทำไมอ่ะนั่นนั่นมึงวะ
บ่แม่น อาจสิเบิดอันคล้องเขาข้ามฟากมา ต้นไม้ ขี้ยาง
อ๋อเป็นแต่กูบ่ได้มาตัด แล้วปล่อยหกแบบนี้เลย
อืม
อยู่ไปตัดทิ้งไปนี่เบิดทางยางเบิด
น่าสิเบิดแล้วล่ะผักกูดอ่ะ ย่างอ้อมไกลซะเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ยมาฮอดแล้วเพีย ปลาทุเรียน อันนี้ผมมาปลูกเมื่อปีที่แล้วเนี่ย นี่ ผมมาปลูกรับจ้างรับจ้างปลูกรับจ้างปลูกที่ปีไก่เนี่ย โอเคครับผมได้ซ้ำนั่นแหละผักกูดก็ได้สวัสดีครับ